สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ นะครับ เกี่ยวกับการเลือกเปลี่ยนโซ่สเตอร์นะครับ เวลาเราเปลี่ยนโซ่สเตอร์เนี่ย ทำไมเราควรจะเปลี่ยนยกชุด แล้วแบบไหนที่เราจะเปลี่ยนแค่โซ่ได้บ้าง แบบไหนที่จะเปลี่ยนแค่สเตอร์ได้บ้างนะครับผม วันนี้ผมมีคำตอบให้ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะต้องมารู้หลักกันก่อนนะครับ ว่าเวลาสเตอร์มันขับเคลื่อนเนี่ยรถมันวิ่งไปเนี่ย มันเกิดการสึกหรอพร้อมๆกันนะครับ ทั้งสเตอร์แล้วก็โซ่นะครับ มันจะสึกหรอไปพร้อมๆกัน พอรถเกิดการขับเคลื่อนเนี่ย นะครับ โซ่มันก็ จะหมุนนะครับ โซ่มันก็จะหมุน หมุนไปอย่างนี้ตามสเตอร์นะครับ บางทีนะครับ เกิดการเปิดคันเร่งที่แรงนะครับ หรือว่าเรากระแทกคันเร่งเนี่ย โซ่นะครับ ไอ้ข้อตรงนั้นที่มันมันรับแรงตรงนั้นนะครับ มันก็อาจจะเกิดการสึกหรอที่มากกว่านะครับ นานๆไปนานๆไปมันก็กิน กินไปกินไปจนทำให้ตัวโซ่เนี่ย มันเกิดการยืดขึ้นนะครับ พอยืดเราก็ต้องตั้งนะครับ ถามว่ามันยืดเพราะอะไรนะครับ เหตุผลที่ยืดนะครับ เหตุผลที่มันยืดก็เพราะ อันดับหนึ่งนะครับ เหล็กตัวนี้นะครับ เกิดการสึกหรอขึ้นนะครับ เหล็กตัวนี้เกิดการสึกหรอขึ้น เหล็กตัวนี้เป็นสลักของโซ่นะครับ ถ้าสังเกตดีๆ เห็นรอยทองแดงนะครับ นี่คือ อ่าส่วนที่มันสึกหรอออกไปนะครับผม และแต่ละข้อเนี่ยบางทีมันสึกหรอไม่เท่ากันนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเวลาเราเปิดคันเร่งเรากระแทกเนี่ยเราไม่ได้กะว่ามันจะต้องเป็นข้อนี้เป๊ะๆนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะสึกไม่เท่ากันอยู่แล้วครับ แต่ละข้อนะครับ พอมันสึกแล้วก็จะทำให้โซ่เนี่ยมันยืดมันยืดขึ้นนะครับ แล้วบางที อาการที่เราตั้งโซ่แล้วนะครับ พอตึงก็ตึงจัด พอหย่อนก็หย่อนจนโซ่แทบหลุดเลยเกิดจากสลักตัวนี้ครับ หรือไม่ก็เกิดจากอ่า มันจะมี roller ข้างในข้อเห็นไหมครับผมตัวนี้ ด้านในนี้นะครับ บางทีตัวนี้ก็แตกนะครับทำให้มันให้ตัวได้แบบนี้เลยดูครับ แต่ละข้อ ดูนะครับ ข้อนี้ให้ได้เยอะเลยนะครับ อ่ะข้อนี้ บางข้อก็ยังแน่นอยู่บางข้อก็ยังดีอยู่นะครับ นี่แหละครับ เป็นสาเหตุที่ทำให้เราตั้งโซ่แล้ว บางทีก็ตึงเกินไป บางทีก็หย่อนจนเกินไปนะครับ เกิดจากสาเหตุหลักๆ ก็คือจะเกิดได้จากอย่างนี้นะครับ พอทีเนี้ยเราใช้ไปสักระยะนึงเนี่ย เราบอกว่าเฮ้ยโซ่ไม่ไหวแล้ว เราจะเปลี่ยนแค่โซ่ก่อนนะครับ ทั้งๆที่ อ่าสเตอร์เราก็ใช้งานมาหลายพันกิโลหลายหมื่นกิโลและเกิดการสึกหรอนะครับ เอาผมยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆนะครับผม นี่คือสเตอร์ที่ผ่านการใช้งานมานะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่ากี่หมื่นโลนะครับผม ให้สังเกตดีๆนะครับว่า แต่ละร่องฟันเนี่ยมันเกิดการสึกหรอที่ไม่เท่ากันนะครับ เกิดการสึกหรอที่ไม่เท่ากัน ถามว่าเกิดการสึกหรอที่ไม่เท่ากันเกิดจากอะไร โซ่นี่แหละครับ ที่มันยืดที่ไม่เท่ากัน อันไหนยืดเยอะ ยืดน้อยไม่เท่ากันนะครับ ก็จะเป็นไปตามโซ่นะครับ มันก็จะกินสเตอร์ไปไม่เท่ากันนะครับ พอทีนี้เราเปลี่ยนแค่โซ่นะครับ นี่คือโซ่ใหม่นะครับ นี่คือโซ่ใหม่เลย นะครับเปลี่ยนแค่โซ่พอมันขบกันลงไปนะครับตอนใส่อาจจะยังไม่เห็นผลนะครับแต่ตอนขี่จะรู้สึกได้เลยว่าบางทีเราตั้งช่วงตึงหย่อนเนี่ยนะครับตั้งอ่ะพอช่วงตึงก็ตึงเปี้ยเลยพอหย่อนก็หย่อนจนเกินไปนะครับเกิดจากว่ามันขบกันไม่ลงล็อกนะครับขบกันไม่ลงล็อกไอไอโซ่ที่อ่าสเตอร์ที่มันสเตอร์ที่มันนะครับสึกน้อยนะครับมันก็จะยันกับ roller ตัวนี้ก่อนนะครับส่วนอีกฟันหนึ่งนะครับมันสึกเยอะกว่ามันก็เกิดช่องว่างในการยันนะครับมันก็ยันไม่โดน roller ตัวนี้นะครับทำให้เกิดแรงดึงที่ไม่เท่ากันนะครับผมพอมันเกิดแรงดึงที่ไม่เท่ากันแล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนกับการขืนกันขึ้นนะครับตรงนี้ดึงโดนดึงมากกว่าตรงนี้โดนดึงน้อยกว่านะครับมันก็ขืนกันทำให้การสึกหรอเนี่ยมันมากขึ้นนะครับซึ่งมันไม่มันเป็นการสึกหรอที่มันไม่สมดุลกันเวลา ใช้ไปสักพักเนี่ยนะครับ ถ้าโซ่แข็งสเตอร์ก็ล้มหรือไม่ก็ฟันหักนะครับแต่ถ้าสเตอร์แข็งกว่าโซ่นะครับมันก็จะทำให้โซ่เนี่ย สึกเยอะหรือไม่ก็ขาดระยะยืดไม่เท่ากันนะครับร้ายแรงสุดก็คือขาดเลยนะครับและอีกหนึ่งกรณีนะครับคือใช้มาสักระยะหนึ่งใช้มาจนสเตอร์หมดแล้วแต่โซ่เฮ้ยยังดีอยู่เลยอ่ะ นะครับยังดีอยู่เลยยังโอเคอยู่น่าจะยังใช้ได้อีกสักชุดหนึ่งเปลี่ยนสเตอร์อีกสักชุดหนึ่ง นะครับจะเป็นอะไรไปนะครับอ่ะอย่างนี้สเตอร์ฟันเต็มนะครับอันนี้คือโซ่ที่ผ่านการใช้งานมานะครับ เราบางทีเราไม่ได้สังเกตครับว่ามันมีการยืดกัน สึกหรออะไรที่มากมายเราคิดว่าเฮ้ยมันยังโอเคมันยังใช้ได้อยู่นะข้อไม่ตายนะครับมันไม่ดังเวลาวิ่งนะครับไม่ดังแป๊กแป๊กแป๊กเงี้ยก็ยังใช้ไปนะครับมันก็เหมือนกันนะครับกับที่อธิบายไปเมื่อกี้นี้คือพอระยะการยืดของโซ่ไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าฟันสเตอร์มันเต็มอะนะครับมันก็จะเกิดแรงดึงที่มันขัดกันขึ้นมันไม่เกิดมันไม่เกิดการกระจายแรงดึงที่เท่าเทียมกันนะครับไม่สมดุลกันนะ มันก็จะทำให้ อ่าข้อโซ่เนี่ย roller แตกบ้างฟันสเตอร์ล้มบ้างนะครับฟันสเตอร์หักบ้างก็เป็นไปตาม แรงดึงแล้วแต่นะครับว่าอันไหนทนกว่ากันอันไหนทนกว่าก็อยู่อันไหน สู้ไม่ได้ก็พังไปนะครับผมอ่ะแล้วถามว่ายังไงเราถึงจะเปลี่ยนได้แค่เฉพาะโซ่หรือว่าเฉพาะสเตอร์อะไรเงี้ยครับให้ให้สังเกตนะครับว่าถ้าเราจะเปลี่ยนเนี่ยแบบนั้นนะครับให้ดูอย่างน้อยดูสเตอร์ดูที่สเตอร์เรานะครับว่า ฟันสเตอร์เนี่ยอย่างเงี้ยมันคือผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับแต่ว่ามันผ่านการใช้งานมาน้อยนะครับ แบบนี้สามารถเปลี่ยนแค่โซ่ได้นะครับ แบบนี้สามารถเปลี่ยนแค่โซ่ได้ เพราะว่าร่องสเตอร์เนี่ยมันยังสึกหรอไปไม่เยอะนะครับการสึกหรอเนี่ยยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่เอาโซ่มาใส่มันก็ยังคงได้ล็อกมันอยู่นะครับผมแบบนี้ใช้ได้นะครับถ้าสเตอร์เต็มๆอย่างนี้เปลี่ยนแค่โซ่ได้นะครับ นี่ก็คือวิธีการตัดสินใจนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากเพื่อนๆนะครับลองเอาไปตัดสินใจกันดูนะครับว่าเฮ้ยควรจะเปลี่ยนแบบไหนดีนะครับแต่ถ้าผมแนะนำจริงเนี่ยถ้ารถมันผ่านการใช้งานมาหลายพันกิโลหรือว่าหลายหมื่นกิโลแล้วเนี่ยผมแนะนำเวลาเปลี่ยนก็เปลี่ยนยกชุดเลยนะครับจะได้ไม่เสียเงินหลายรอบนะครับเสียรอบเดียวแล้วก็จบใช้ยาวๆเลยนะครับผมหวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับผมถ้าเพื่อนๆมี อะไรเสนอแนะอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับแบ่งปันความรู้แชร์ประสบการณ์กันนะครับขอบคุณมากครับ